สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สส.เจี๊ยบ ตอบปมศรีสุวรรณ ฟ้องหมิ่นรัฐบาล ถามกลับ มีอะไรให้ชมบ้าง สืบเนื่องจากกรณีที่นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์กรการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่า ตามที่ปรากฏในการทั่วไปในโซเชียลมีเดีย และสื่อสารมวลชน ได้รายงานเป็นการทั่วไปเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2564 ว่านางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้เขียนโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีข้อความว่า เรามีรัฐบาลที่โหนเจ้า และเกาะเชื้อโรคเพื่ออยู่รอดไปวันๆ ส่งลูกไปเที่ยวห้างได้ แต่ส่งไปโรงเรียนไม่ได้ กับอีกหลายมาตรการการรับมือกับโควิด -19 ของรัฐบาลเฮงซวย ที่มีแต่ความเลิ่กลั่ก ต่อมาเมื่อวันที่ 6 มกราคม นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล หรือสส.เจี๊ยบ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยระบุว่า คำถาม พอจะทราบแล้วใช่ไหมว่าคุณศรีสุวรรณจะไปยื่นตรวจฟ้องจริยธรรม ว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทผิดกฎหมาย เรื่องที่ไปวิจารณ์ว่านายกด้วยคำว่า นายกเฮงซวย ก่อนอื่นต้องขอถามกลับไปว่า นายกมีอะไรให้ชมบ้างคะ คิดว่าก็เป็นสิทธิของคนที่จะไปร้องเรียนก็ทำได้ แต่ตัวเองก็คิดว่าตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ หรือให้ความเห็นในฐานะผู้แทนราษฎรได้ เพราะไปไหนเขาก็พูดกันแบบนี้ทั้งนั้น เราก็มีหน้าที่เพียงแค่สะท้อนความจริง ที่คนอื่นพูดกันในสังคมทั่วไป ในตลาด ในร้านกาแฟ ในวงข้าว คำพูดแบบนี้ฟังกันได้จนเป็นเบสิก ยกตัวอย่างเพลง 1 2 3 4 5 อะไรนั่นก็แรงกว่านี้ มีกันจนปกติ ประชาชนพูดอย่างหนึ่ง จะให้เราดัดแปลงคำพูดอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ เป็นการวิจารณ์ให้ความเห็นตามธรรมดา ไม่ได้กังวลอะไร ที่จริงท่านนายกออกไปฟังเองบ้างก็ดี อยากให้ออกไปฟังในที่ที่มีการชุมนุม ที่มีคนเป็นหมื่นเป็นแสนด้วยตัวเอง ว่าเขาพูดว่าอย่างไร คำถามถัดมา ที่เขาจะร้องเรียนเพราะว่า คือคำนี้ถ้าเป็นชาวบ้านก็ใช้กันปกติ แต่ความที่เป็นสสควรต้องยึดถือจริยธรรมและไม่ควรใช้คำแบบนี้ คือก็เป็นหน้าที่ของท่านประธานสภา ที่จะตั้งคณะกรรมการพิจารณาดูว่าอันนี้มันเบาไป พอดี หรือมันแรงไป ก็เป็นเรื่องของดุลพินิจที่ผ่านมารัฐสภาไทย ก็ไม่ใช่เคยมีคำพูดในดีกรีนี้ เราก็เคยได้ยินกันมาแล้วบ้าง ถ้าท่านประธานไม่เห็นว่าข้อร้องเรียนนี้มีน้ำหนักอะไร ก็อาจจะปล่อยผ่านให้หายไป คำถามถัดไป ยืนยันว่าคำว่านายกเฮงซวยไม่หยาบคายใช่ไหมคะ คิดว่าคนฟังมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ได้ แต่อะไรที่พูดไปแล้วก็เป็นความรับผิดชอบ การร้องเรียนแบบนี้เป็นเรื่องปกติที่มีอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่เรื่องแปลก น่าตกใจ หรือน่าตื่นเต้นอะไร ถ้าประธานไม่เห็นว่ามีน้ำหนัก ก็อาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมาให้เสียเวลาในการตั้งคณะกรรมการ คิดว่าเสรีภาพต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและจริยธรรมด้วยหรือไม่อย่างไร น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าขอบเขตเส้นที่เราแบ่งไว้ ว่าตรงนี้ผิดตรงนี้ถูก เกินกรอบหรือว่ายังอยู่ในกรอบ เป็นเรื่องของดุลพินิจไม่สามารถมีใครฟันธงได้ ถูกของเราอาจจะผิดของคนอื่น ถึงต้องมีการตั้งเป็นรูปคณะกรรมการเพื่อพิจารณาถ้าจำเป็น คิดว่ามีการเมืองแฝงหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาเห็นคุณอมรัตน์มีบทบาทเกี่ยวข้องกับคณะราษฎรในการชุมนุม ประชาชนที่ติดตามการเมืองก็พอจะทราบว่า คุณศรีสุวรรณที่ผ่านมามีบทบาทอย่างไร อยู่ฝั่งไหน หรือว่ามี hidden agenda อะไร ถึงได้มีการตั้งฉายาให้แบบนั้น มีฉายาอะไรก็ตามนั้น เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปแล้วว่าเพราะอะไร คิดว่าไม่ต้องบอกซ้ำก็ได้ The End ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ